อู้มาแล้วอีกฝูงหนึ่งครับฝูงที่สาม มาแล้ว5ตัว สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย วันนี้มาลุ่นเซียนยอเขื่อนลำตะคองครับ สิเป็นยังไงสิหมานบ่หมานมาทั้งเบิด4เซียนยอครับมัน บ่ได้มาโดนแล้วครับน้ำก็แห้งลงไปหลายลดลงไปหลาย เดี๋ยวมาลุ้นกันสิหมานบ่หมาน วัดดวงเบิ้งครับ นี่ก็ลงยอ4เซนแล้วครับ4เซน3เซนครึ่ง แล้วแต่ ผู้ถนัดละมือ เก็บปลา น้อยครับตั้งแต่3เซนครึ่ง4เซนไปละ เฮ็ดปลาแห้ง ประเดิมละ มาละ นิลน้อย นิลน้อยปลาสร้อย
นี่มันก็ละวัน
มาแล้วครับ สะสมแต้ม ปลานิลน้อย เก็บไปเรื่อยๆจะเจอปลานิลใหญ่หรือเปล่าวันนี้ อากาศมื้อนี้ก็ น้ำเย็นครับแต่ว่าอากาศก็เริ่มอุ่นแล้วละ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่นะครับช่วงต้นเดือน กุมภานะครับ ลมก็บ่แห้ง พอยกได้อยู่
กำลังเห็นตอน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลายตัวหลายตัวใส่สวยๆซ้ำนี่แม่ ใส่แบบนี้แม่ มาเรื่อยๆใส่4เซน ตัวก็เก็บครับ4ตัวครับ ปลากระมังไม่เอาครับ เอาเฉพาะปลานิล มังตัวเล็กอยู่
โอ้เขียนมาโพดไปได้ว่าจะเป็นกิ่งม้ามันนี่ยาย ว่าแต่เขากิ่งม้าไปได้ ตัวใหญ่
ซ้ำตัวใหญ่ไหมปลา ปลาใส ปลาตัวใส ปลาบ่มีเกล็ดอ่ะ
แล้วค่ะ
สองตัว สามตัว โอ้โอ้โอ้สามตัว หลุดละ ตกน้ำละ นั่นน่ะโอ้ดินแห้งได้กับมังไงอ่ะ <laughs> ดินรัวๆเลยเว้ย ตัวใหญ่ๆ 3-4 ตัว มาเป็นงูแบบนี้กันแล้วครับ นั่นนะโดดโอ้ตัวเดียว หนึ่งตัว ปลาช่อนนะปลาช่อนนะ
เรียนปันนิดปันนิดตัวพอบอก
ปลาช่อนจริงๆนะครับไม่ใช่ปลาโด ช่อนน้อย หนึ่งตัวก็เก็บครับ สะสมไปเรื่อยๆ ก็จะหมดวันก็ได้เอง ปึ๊บ ตัวสวยๆตัวนี้สวยๆสวยๆก็แค่4 เซนครับ วันนี้ ยังไม่เจอครึ่งโลยังไม่มีไซโลก็ยังไม่เจอ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า หนึ่งตัว มีอีกไหม เฮ้ยตัวเดียวก็มาเป็นเด้
จ้าเราเรียงรับไป หามาหากันเนี่ย ฮอดไม่ฮอดไม่ได้ย่างกันน่ะ เคยเห็นมาแล้วนะ
โอ้ตัวเดียวเขย่า เงาครับแทะ ไซส์4 เซนสวยๆกำลังพอดี ไซส์ปลาแห้ง ตัวเดียว หลอดปุด เพี้ยน รุ่นนี้ล้าที่เราตกเบ็ด นั่งตกยุน เพี้ยนหน่อย ปลาช่อนอ่ะปลาช่อนอีกแล้วตัวที่สอง
นี่จะรุ่นนี่หรอ
ช่อนตัวที่สอง
เขาได้โอ้
ช่อนน้อยครับ ทำปลาแห้งก็อร่อย โอ้โหมาแล้วมาแล้วฝูงฝูงฝูง ใช้สวยๆสำนีแม่ นี่ขึ้นโอ่งไว้ สองตัว เก็บ โอ้ฝูงฝูงฝูง สองฝูงแล้วฝูงได้ฝูงย่อยๆ วันนี้ เก็บให้หมดครับไม่ให้เหลือครับ ปลาก็เริ่มหายากแล้วครับช่วงนี้ ใส่ซ้ำนี่ไหม งามเลยอะ ใช้4 เซน อู้มาแล้วอีกฝูงหนึ่งครับฝูงที่3ฝูงละ10 ตัวได้ โดยประมาณ ปลานิลครับ ปลานิลไซปลาแห้ง โดนแล้วครับพ่อปลาฝูงปลามุง นั่นโอ้สองตัวฮะ มาทีละตัวสองตัวซ้ำนี่ก็มาเถอะนะ ใส่สวยๆไปเลยงามเลย
ไปปล่อยมาอีกเลย
เลย เอ้า โยนถิ่นข้างหลังกันได้เหรอ หนึ่งตัว สองตัวครับ เก็บเก็บเก็บ เก็บไปเรื่อยๆ โอ้หนึ่งตัวสวยๆโอ้มอดนี่พ่อป่าบอกแปบเลย ปลากระจกครับ นั่นน่ะนั่นน่ะ สองตัวนิลหนึ่งตะเพียนหนึ่ง นิลสวยๆ เขย่า โอ้กำมัง โอ้ปลานิลปลานิลปลานิลสวยๆเลยสองตัวเลยครับ ตัวสวยๆเก็บไปเก็บไป มาแล้วห้าตัว ฝูงห้าตัว ไซส์ปลาแห้ง สวยๆ ครบ โดด จวดจ้าดแท้ สวยๆหนึ่งตัวเก็บ เสียนลีเคียงหมูโอ้หลายตัวแท้ จัดจ้าแท้ นี่เขียงหมูก็ได้จับเหมือนกันครับ ตัวสวยๆ นี่ยัง ขึ้นสัตว์เลี้ยแต่สัตว์ย้อแต่ หนึ่งตัว เกาะมองเลย หนึ่งตัว
มาเรื่อยๆบานแล้วถู
โอ้สามตัวนึกว่าฝูงใหญ่ สามตัวสวยๆ นั่นน่ะ หนึ่งตัว ตัวเก็บ ศูนย์ แตกจากแท้ สองตัว
เดี๋ยวนี้เราถูกแล้ว สีนั่นก็ที่ว่า
อ๊บโดด ปั๊บโดด โอ้ตัวเดียวโดดดีแท้ มันจะหลายตัว
ตัวเดียวโดดแล้วโดด
นั่นของเซนลี่ก็โดดเถื่อน ปลาตัวงานดี ปลานิล
ที่เจ็ด
ปลายัง โอ้หนึ่งตัว มกยังแห้งเนี่ย
คือบ่มาเป็นฝูงเลย
นั่นนะ ดินแห้งทั้งนะปลากระได หนึ่งตัว ปลาโดดสูงสูงเลยอยู่เนี่ย ตัวน้อยๆ4 เซนออก คือจังซุนๆเทโตมัน โอ้ โอ้โอ้จิกลี่
นั่นบ่ล่ะ
ดงเด้งดงเด้งเท่าไหร่ สามตัวเท่าไหร่
ง้อเจ้าเจ้าคือบ่ถือง้อ ฮะ ก็ คือถือเป็นง้อเจ้าแน่แพ้คือบ่ถือง้อกันแน่ ว่าเนี่ย
ท่วงกันไปท่วงกันมาเนาะ
จังว่า ตาเด้งหมด ตัวเดียวนะเจ้า
ตัวเดียวศูนย์แห้งมีหลายตัวนะ มาเป็นฝูงอันน่ะจิกลี่มาสอง กำไรด้วยเขามาตัวเดียวจิกลี่มาสอง ถือหลายก็ตัวนึงพุ่นน่ะ
เกิดแล้วปั่นแล้วก็ไป ทำไมมัน
ปุ๊บ
น่ะ
โดด
หนึ่งตัว ก็ยังดี <laughs> ที่ไม่ฟาว มึงโตซ้ำตำนี่กับว่าดอกเนี่ย
เออใส่กันนะ
โอ้ยังดี
อันน่ะ โดดที่กันละตัวนึงอ่ะ สองตัวสามตัวโอ้สามตัวสามตัว
มีลุ้นเหมือนกัน
สามตัวกันละตีตื้นละตีขึ้นละ
มีลุ้นเหมือนกัน
ตีตื้นขึ้นละ
ปันให้ลมใหญ่กับหา
นั่นน่ะโดด
สอง
ดี ก็ได้ขึ้นโอ่งแน่เว้ยขั้นโถจังสิ
อืม
อาจจะบนนี้
งานใจลีก็ถือหนึ่งตัว ตัวสวยๆ
ใช้สี่เจ็ดใช้สี่
ขึ้นโอ่งมาอยู่ใส่4 เซน นั่นน่ะนั่นน่ะ ใช่ละ ตัว
ทางหัวคือจังอยู่สูง
น่า สองตัว
เดี๋ยวเว้นเจ้าของเขาทุน ไม่ยืนยุบพ้นน่ะมันน่าถูก
โอ้หลายตัวหลายตัว
มันมาที่นี้
ไล่ไปได้นั่นน่ะ
สี่ตัว มันเพราะมันทันนี้หางขาดตัวเหยียบหางมันด้วยเนี่ย
มันก็ไล่ไปแล้วไง
เพียตอนแรงมันถือเป็นฝูงเด้
เนี่ยปลาตัวน้ำเดี๋ยวนะ
ปลาตัวแบบนี้
เคยมากวนมาที่ร้านมายังเตะกระได
แต่จังว่างวดที่ว่าสันมางวดที่สันมางวดแรกเลยกับนี่ละ
มันจะทุ่มเนี่ย
หลายตัวแท้เหรอ
สอง
เออสองตัวสวยๆปลาใส่งามครับมาบาทตัวสองตัวกันยังดี ดุนเรื่อยๆอยู่
เปล่า
แม่ว่าจูลากขึ้นอู้
มันมาแล้วมาลงมันเกิด
ว่าตัวได้ป่าค่อยได้อะไรก็ตัว
สรุปปลาช่วง
โอ้มันก็ได้เป็นเจ้าอยู่ในสูงเตะสุด
บ่ายครับ มีได้จากโลยายลากับลูกสาวได้พูละ3 โล ขึ้นมาก้อนหมู รอเซลลี่กับเชนจู
วัดนี่เขียวน้ำได้ซ้ำนี่เลย
ขึ้นก้อนหมูได้พูละ3 โล
บ่ต้อง
ปลาปานตัวใกล้ๆดี
แต้มมันนะ
ปลาเซลลี่5 โล 5 โลครึ่งครับช่วงเช้ามาหาบ่าย
นะเดี๋ยวได้ 10 โลนะบัตรพอลงไปแล้ว
ปลากระตัวงามดีเดี๋ยวไปรุ่นต่อช่วงบ่ายครับ ได้จากโล ปลามตัวงามเลยขึ้นโอ่งไว้ปลามตัวงาม
10 โลมันเหลือ8 โล
เสียนจู7 โลครึ่งครับ ปลา มันนิน ปลาไซส์4 เซน หลุมตอหลังชิ้นเขาครับ